มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความอินดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาท่านพี่น้องผู้ร่วมติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทำให้เรามีชีวิตมีโอกาสได้เจอกันวันนี้พี่น้องบนความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺอย่าลืมกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับชีวิตของพวกเราทั้งหลายอยู่ดุนยากันไม่นานทำหน้าที่ในการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงห้ามดุนยานี้พี่น้องครับอัลลอฮ์ให้เราเกิดมาแล้วผมบอกกับพี่น้องในรายการก่อนหน้านี้นะครับว่าเป้าหมายของการมาดุนยาคือว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดุนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้ทรงสร้างจินและมนุษย์มาเพื่อเหตุผลอื่นนอกจากให้พวกเขาเหล่านั้นเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป้าประสงค์เป้าหมายของการมาดุนยาของเราทำหน้าที่ของเราต่อดุนยาในการมีชีวิตอยู่ดุนยาเพื่อที่จะไปอาคิเราะห์ไปอยู่ต่อในอาคิเราะห์แบบสบายนั่นหมายความว่าดุนยาดารุนมูรูรบ้านแห่งการผ่านครั้งนี้ สถานที่ที่มาเพื่อจะผ่านแต่หลายคนพี่น้องสัมภาระที่เอามาวางแล้วปักหลักปักฐานแล้วกับดุนยาตั้งปณิธานกับตัวเองว่าข้าพเจ้าจะไม่เดินทางต่อแล้วทุ่มเททำไมพูดแบบนี้ล่ะก็เพราะว่าเราทุ่มเท ลงหัวลงก้อยกับดุนยาจนพอจะแสดงให้เห็นว่าเราไม่ประสงค์ที่จะเดินทางผ่านไปไหนแล้วเอาทั้งหมดปักเอาไว้ตรงนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้จะเป็นจะตายจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้จบกับดุนยานี้คิดอย่างนี้ไม่ใช่ความคิดที่มุสลิมต้องเข้าใจดังนั้นดุนยาดารุลมูรูรท่องให้ขึ้นใจเรามาเพื่อจะผ่านไปเก็บเสบียงสัมภาระแล้วออกเดินทางต่อนะครับ ส่วนอาคิเราะห์นะครับเราจะไปอยู่แบบถาวรจะไปลงหลักปักฐานที่นั่นท่านจะปักอยู่ที่ไหนฐานของท่านจะมั่นคงขนาดไหนก็อยู่กับว่าดุนยาได้เก็บอะไรไปบ้างได้เตรียมอะไรไปบ้างนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะได้บอกกับท่านพี่น้องคนเราทุกคนนะครับผมอยากจะให้กำลังใจตัวผมและพี่น้องทั้งหลายที่ติดตามรับชมว่าพวกเรามีความผิดนะครับมีความผิดแล้วทำยังไงต้องมีสำนึกว่าเราจะแก้ไขเตาบ้าที่เราเคยเรียนกันมานะครับจะต้องนึกให้ออกว่าเราทำแล้วเป็นความผิดผิดแล้วต้องแก้ไขและไม่หวนกลับไปทำอีกเสียอกเสียใจนั่นคือเงื่อนไขของการเตาบัตแล้วพี่น้อง คนที่ ทำความผิดอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ ที่เวลาทำความผิดแล้วก็ฟังจากอัลกุรอานบอกว่าอัลลอฮ์ เราจะลงนรกได้ยังไงนะทั้งๆที่เมื่อเราทำความผิดหนึ่งอย่างอัลลอฮ์บันทึกให้เราหนึ่งอย่างเองดังนั้นฉันก็จะทำของฉันไปเรื่อยๆถ้าวันนี้ทำความชั่วไปได้สักแปดอย่างฉันทำความดีหนึ่งอย่างเหลือกำไรสอง ผลบุญโอ้ยสบายใจเห็นเห็นพี่น้อง เขาคำนวณอย่างนั้นหรือเปล่าอุลามะเขาคำนวณแบบนั้นหรือเปล่าพี่น้องนะครับว่าเราทำความดีหนึ่งอย่างแล้วไปทำความชั่วได้เจ็ดอย่างเนี่ยใช่แบบนั้นหรือเปล่าที่อุลามะเขาคำนวณกันเอาไว้ นะครับไปดูข้อที่หนึ่งนะครับ อันนัลอับดะอิซาอามัลซัยยิอะห์ คนที่เป็นบ่าวทั้งหลายเมื่อเขากระทำในส่วนที่เป็นความผิดแล้ว นั่นแสดงให้เห็นจากหะดีษของนบีว่าทุกคนมีโอกาสจะผิดจะพลาดทั้งนั้นบางครั้งพี่น้องอะไรที่เป็นหน้าที่ที่เราพึงกระทำเลยหน้าที่ขาดหน้าที่บกพร่องเป็นความผิดหมดนะครับจากสิ่งที่เราได้กระทำลองถามตัวเราเองว่าที่เราทำตัดสินใจทิ่มลงไปแล้วเนี่ยพี่น้องนะครับมั่นใจหรือยังว่าตัวเราจะปลอดภัยในอาคิเราะห์ถ้าไม่มั่นใจนะครับพยายามพิจารณาดูให้ดีว่าจะแก้ไขยังไงกับความผิดที่เรากระทำเพราะความผิดที่เรากระทำพี่น้อง หนึ่งความผิดนั้น อัสคอตัลลอฮุ เป็นความผิดซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงโกรธกิ้ว บ่าวเมื่อทำความผิดไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงโกรธกิ้วอาลานับซีฮีโกรธกิ้วใครล่ะก็โกรธกิ้วตัวของคนที่ทำความผิดพี่น้อง ไหนล่ะที่เราบอกว่าทำความผิดแค่อย่างหนึ่งมันจะอะไรนักหนาพี่น้องนี่อุลามะรวบรวมในหัวข้อแรกเมื่อเราทำในสิ่งที่เป็นความผิดพึงรู้เอาไว้ทุกความผิดที่เราทำอัลลอฮ์โกรธกิ้ว นั่น นี่เอาหนึ่งต่อหนึ่งก่อนก็ได้พี่น้องนะครับที่เราบอกว่าทำความผิดหนึ่งอย่างได้กับหนึ่งความผิด บนการ กำหนดความผิดหนึ่งอย่างเนี่ยถามว่าพี่น้องบนความผิดเนี่ยผลที่อุลามะรวบรวมว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงโกรธกิ้วผมยกตัวอย่าง เวลาพี่น้องทำให้พ่อแม่ไม่พอใจหนึ่งอย่างผิดกี่อย่างผิดหนึ่งต่อหนึ่งนั่นแหละนะครับเมื่อพ่อแม่ไม่พอใจริดอรร็อบบีฟีริดอลวาลิไดนีอัลลอฮ์พอใจใครให้ดูพ่อแม่พอใจเวลาพ่อแม่โกรธใครอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็โกรธด้วยเมื่อเราทำความผิดกับพ่อกับแม่เราพ่อแม่เราไม่ชอบพ่อแม่เราไม่พอใจใครโกรธล่ะอัลลอฮ์โกรธด้วยผมถามพี่น้องว่าลำพังเพียงแค่ความเข้าใจแค่นี้เพียงพอหรือยังที่ลูกคนหนึ่งจะทำความผิดกับคนเป็นพ่อเป็นแม่เพียงพอหรือยังที่เราจะต้องยุติการกระทำคำพูดพฤติกรรมหรือความเนรคุณต่างๆที่เรากำลังจะกระทำในอนาคตต่อคนเป็นพ่อเป็นแม่มันไม่ได้หมายความว่าระดับมนุษย์ด้วยกันโกรธอย่างเดียวถ้าเมื่อใดที่พ่อแม่เราโกรธพึงรู้เอาไว้อัลลอฮ์โกรธด้วย ดังนั้น วันนี้พี่น้องเราร้องเพลงค่าน้ำนมพี่น้องรู้จักเพลงค่าน้ำนมไหมล่ะร้องทุกปี นะครับร้องทุกปีแต่พ่อแม่ก็ร้องไห้ทุกวันเหมือนกัน เราเนะเวลาถึงวันร้องเพลงค่าน้ำนมนี่โอ้โหบางคนที่ชนะเลิศเนี่ยพี่น้องเขาเรียกว่ามีอะไรนะ inner ด้วยร้องไปน้ำตาก็ไหลพาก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 วันเดียว ส่วนอีกที่เหลือพ่อแม่นี่ร้องให้เราหมดเลยพ่อแม่ไม่ต้องร้องเพลงอะไรนะ นะครับไม่ต้องสร้าง inner อะไรเพียงได้ผลกระทบจากหน้าจากตาจากการกระทำของคนเป็นลูกทำให้น้ำตาของพ่อแม่ไหลแล้วพี่น้อง ทำให้น้ำตาของคนเป็นพ่อเป็นแม่ไหลแล้วผมถึงบอกกับพี่น้องไงล่ะว่าวันนี้เนี่ย ก่อนที่เราบอกก่อนที่เราจะทำความเข้าใจ ให้เข้าใจให้ท่องแท้ก่อนจะวันที่เราจะจากดุนยานี้เพราะถ้าจากดุนยาไปแล้วพี่น้องทำความดีไม่ได้เป็นที่รักของอัลลอฮ์ไม่ได้เพียงแค่รายการแรกถ้าเราทำความผิดพึงรู้เอาไว้นะหนึ่งความผิดที่เราทำมีผลต่อการกดกิ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อที่สอง อันนะฮูฟะรหะมัน ฮุวะอับฆอด อิลัยฮินะครับ ในขณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัส อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์โกรธมากๆนะครับใครก็ตามที่ทำความผิด ในผลข้อที่สอง ทำให้ใครบางคนพอใจ อ่า เวลาทำความชั่วหนึ่งอย่างทำให้ใครบางคนพอใจพี่น้อง ผู้ที่พอใจต่อการกระทำความชั่วของเราหนึ่งรายการว่าหัว อิบลิส นั่นก็คืออิบลิสนะครับชัยฏอนอิบลิสจะพอใจจะภูมิใจซ้ำๆเอง แจ๋ว นะเองนะแจ๋วเลยซ้ำๆเอ้ย ข้ายกนิ้วให้ ใครล่ะอิบลิสเพราะอิบลิสเคยบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโครงการนโยบายของอิบลิสประกาศชัดเจนวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับอิบลิสว่าออกจากสวรรค์แล้วก็เข้านรกอิบลิสขอร้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะเอาลูกหลานของนบีอาดัมลงนรกไปด้วย ดังนั้นเมื่อเราทำความผิดจะลงนรกหรือไม่ลงนรกอันนี้พี่น้องคุยกันอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้คุยให้เข้าใจก่อนหนึ่งความผิดที่เรากระทำมีผลต่อความพึงพอใจของอิบลิสผมถามพี่น้องว่าเอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอิบลิสเนี่ยมาเป็นสองอย่างที่เราจะต้องเลือกผมถามพี่น้องด้วยบาดีฮีด้วยความรู้สึกในหัวอกหัวใจว่าให้พี่น้องเลือกฝั่งจะอยู่ฝั่งใคร ซัมซัมอยู่ฝั่งใคร เลือกเลือกให้ดี นะคำตอบเนี่ยผมเชื่อพี่น้องไม่น่าจะมีใครอาจารย์ผมขอสมัครเข้าฝั่งอิบลิส พี่น้องกล้าพูดแบบนี้ไหมซัมซัมกล้าพูดไหม อ่า ขนาดซัมซัมยังไม่กล้าพี่น้องผมเชื่อพี่น้องที่ดูรายการอยู่ก็ไม่มีใครนะครับหาญกล้าที่จะประกาศตนว่าผมขออยู่ฝั่งอิบลิสทุกคนจะอยู่ฝั่งอัลลอฮ์อยู่ฝั่งรอซูลหมดแต่บนความเข้าใจและการประกาศนี้ลองเขียนลงกระดาษพี่น้องในวันหนึ่งมีความผิดกี่รายการที่เราทำเพราะทุกรายการที่เราทำพึงรู้เอาไว้เป็นความพึงพอใจที่อิบลิส จะพอใจเรา และเมื่ออิบลิสพอใจเราพี่น้องตรงกันข้ามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัสคอดพระองค์จะทรงโกรธกิ้ว อืม นะครับแล้วก็ อับกอดุ นะครับ อิบลิส ที่ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกิ้วเนี่ยจะพอใจเราอัลลอฮฺพี่น้อง เลือกพอจะมองเห็นภาพหรือยังนะครับพอจะมองเห็นภาพหรือยังว่าในวันต่อไปพรุ่งนี้ในเช้าของวันนี้พี่น้องที่เราจะมีชีวิตที่เราจะขานรับเรื่องอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเพียงพอต่อการจะละนะครับในสิ่งที่เป็นความผิดไซยีอะห์ต่างๆที่เราจะไม่เดินเข้าไปทำเดินเข้าไปสู่เรื่องราวของความชั่วนั้นเนี่ยถามว่าเพียงพอหรือยังยังไม่ต้องคุยเรื่องการสนับสนุนหรือส่งเสริมต่อการทำอิบาดะห์เรื่องอื่นนะวันนี้เอาต้นทุนกับสิ่งที่จะทำให้ต้นทุนเราหายนะก่อนนะครับยังไม่ต้องคุยเรื่องเพิ่มความดีเอาว่าคุยเรื่องปกติธรรมดาแล้วจะทำให้อิบาดะห์ความดีของเรามันเสียหายเนี่ยคนทำความชั่วจะหัวข้อไหนก็ช่างถ้าเป็นความชั่วในรายการที่หนึ่งทำแล้วอัลลอฮ์โกรธข้อที่สองทำแล้วมีผู้ดีใจนั่นก็คืออิบลิสสองหัวข้อแล้วพี่น้องเหลืออีกแปด นะครับที่ทำความผิดหนึ่งอย่างเนี่ยนะก่อนที่ซัมซัมจะทำความชั่วอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องนึกก่อนอัลลอฮ์อัลลอฮ์โกรธชัยฏอนดีใจอัลลอฮ์โกรธชัยฏอนดีใจตัดสินใจว่า ทำ พี่น้องลองตอบผมสิว่าคนบ้าเปล่า นะ โอ้โหนั่นไฟ ไฟเลยเขาจุดไฟเต็มถนนมีกระบงกระเบื้องมีหนามเต็มเลย แล้วข้างหน้าเราเราต้องไปตรงนู้นอีกถนนหนึ่งเขาปูทางเรียบพี่น้องระหว่างทางก็เปิดเอนะแล้วก็ทำถนนอย่างดีฉันจะลุยไฟ ฉันจะเหยียบหนามนี่แหละอาจารย์ฉันจะลุยหนามไป ทั้งทั้งที่รู้เห็นชัดประจักษ์แบบเนี้ยนะครับเข้าใจโดยความรู้สึกลึกๆในหัวใจของเราสติปัญญาก็บอกแบบนั้นแต่สุดท้ายฉันจะลุยไฟจ้ะ ฉันจะลุยหนามจ้ะ มีไหมลองถามดูนะถ้าสมมติว่าถ้ามีอาจจะมีคนที่บอกว่าทั้งๆที่รู้แหละว่าความชั่วมันไม่ดีชัยฏอนชอบฉันก็จะไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับพี่น้องลองพิจารณาดูตรวจสอบดูนะครับผมบอกเพื่อจะเตือนตัวผมเป็นหลักนะครับแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องทั้งหลายเมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นความไม่ดีนะครับมีผลต่อชีวิตมีผลต่ออิบาดะห์ของเราเราจะยืนการทำต่อหรือจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับถ้ายังไม่ตายนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารอคอยการเตาบัตของเรานะครับความผิดที่เราทำแก้ไขปรับปรุงอินชาอัลลอฮ์นะครับสิ่งดีๆนะครับความดีความงามทั้งหลายจะได้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา แล้วก็แก้ไขให้ได้ นะครับก่อนที่เราจะได้จากดุนยานี้ไปนะครับเป็นคนดีของอัลลอฮ์ทำตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากลากันวันนี้ด้วยดูอาที่นบีสอนซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร